กระหน่ำไหม ก็โดนเหมือนกันนะ อาจจะโดนน้อยกว่าจันสีหน่อยหนึ่ง ทุกคนจะสังเกตไหมว่าช่วงนี้ช่องของสาวจันกั้งกบเนี่ย เหมือนประมาณว่าถ้าคนล้มเนี่ยมึงกูข้ามเลยนะ กูข้ามเลยนะคะ แต่เผอิญว่าสาวจันกั้งกบเนี่ยพวกเราประเมินเหตุการณ์เนี้ยมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแล้วค่ะ เหตุการณ์อย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาเรียกว่าเหตุการณ์ตีปลาหน้าใส ดังนั้นการประเมินเหตุการณ์ล่วงหน้าไว้ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแล้วว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้มันจะเกิดขึ้น นะคะ คือเหตุการณ์ลักษณะนี้ดูก็ดูออกค่ะ เขาดูกันตั้งนานแล้ว พวกเรามีการวางหมากไว้แล้วว่ามันจะมีลักษณะของเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าตั้งแต่ปล่อยข่าวลือมาอย่างงู้น ปล่อยข่าวลือมาอย่างนี้ ปล่อยตรงนั้นมา ปล่อยข่าวตรงนี้มาใช่ไหมคะ ตั้งแต่ข่าวลือเยอะแยะนะคะ มีคนเขาต้องบอกเลยว่าอาจารย์ศรีตอนนี้จะมีช่วงปล่อยข่าวลือนะ เดี๋ยวจะบอกล่วงหน้านะว่ามันจะมีช่วงปล่อยข่าวลือ มันจะมีช่วงตรงนี้ แล้วมันก็จะมีช่วงตรงนั้น แล้วมันก็จะมีช่วงพร้อมๆกันค่ะ กระแสของพอตอเนี่ยความจริงตอนนี้นะคะ พอตอนี่เป็นตัวดังตัวเด่นเลยนะคะ รองอีกจากท่านหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยทุกคนรู้ไหมว่า สังเกตไหมว่า ตอนเนี้ยนะช่องที่เขารักพอตอจริงๆ เขาจะปกป้องพอตอ ไม่ว่าพอตอจะเจออะไรทั้งสิ้น เขาจะปกป้อง แต่การปกป้องไม่ใช่การด่านะจ๊ะ เราจะไปมองว่าเฮ้ยคือการปกป้องการด่านะ เราต้องเทียบบรรดับตะยางก่อน แต่ก็มีหลายช่องที่ปกป้องพอตอ นั่นคือคนที่ปกป้องพอตอจริงๆ ยามที่พอตอถูกด่าพ่อล้อแม่ ถูกด่าอย่างงุ้นถูกด่าอย่างนี้ มันจะมีไม่กี่ช่องที่เขาจะพยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเขาจะช่วยบางช่องเขาก็โฟกัสแต่เรื่องของเขา บางช่องเขาโฟกัสเรื่องที่เขาจะพูดห้าไร่เขาเลียงซานเขาก็จะห้าไร่เขาเลียงซานแต่บางช่องเขาก็นะแต่ไอประเภทโหมโรงเนี่ยนะคะ ทุกคนสังเกตว่าทำไมต้องมีการโหมโรงกันเกิดขึ้น ทำไมมันต้องมีการโหมโรงกันเกิดขึ้นแล้วทำไมต้องเป็นสาวจันทร์แล้วทำไมไม่แห่ปกป้องพอตอกัน พอตอหนุ่มคนก็ด่าอีเธอกูใช่ไหมโอ้ขอโทษนะคะขอโทษนะช่วงนี้นะคะคนก็ด่าเขาก็รู้อยู่ว่าคนด่าเขานะคะคนด่าเขาจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามบอกว่าไหนอ่ะเฮ้ยกูกำลัง checklist อยู่เนี่ยว่าใครจะปกป้องพอตอบ้างเนี่ยแบบฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะเวลาดูอะไรก็ตามให้ดูทั้งสองฝ่ายจะดูฝ่ายเดียว อ้าวบางคนเขาก็ลุ้นว่าคนนี้จะมาช่วยพอตอไหมเฮ้ยคนนี้จะมาช่วยพอตอหรือเปล่าเฮ้ยทำไมคนนี้ไม่ช่วยพอตอเฮ้ยกูโคตรผิดหวังเลยนึกว่าคนนี้จะปกป้องพอตอกลับไม่เห็นปกป้องพอตอเลยเฮ้ยมึงปล่อยปกพอตอถูกเขาด่าได้ไงวะ นะคะเฮ้ยแปลกเฮ้ยแปลกกันแปลกมากเลยตอนนี้กระแสตอนนี้แปลกมากเลย ไม่ต้องตกใจ <laughs> ไม่ต้องตกใจอะไรทั้งสิ้นค่ะ มันจะเกิดอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว ทุกคนหลายคนเนี่ยอาจจะเป็น FC หลายๆช่องงงไหมฮะงงไหมบางคน FC พอตออาจจะงงเองแต่พอตออาจจะไม่งงจันสีอาจจะไม่งงพวกเราเห็นตั้งแต่นานแล้วนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยนะคะยูทูบเบอร์บางคน เขาก็อาจจะมีแผลของเขา นะอาจจะมีแผลของเขา เขาความเป็นตัวของตัวเองความกล้าหาญชาญชัยบางครั้งบางคนที่เราเห็น ความกล้าหาญชาญชัยทำไมเลเวลลดลงฟวบเลยอะ แต่ทำไมกล้าหาญด่าอีวีกันทำไมกล้าหาญด่าอีสาวจันกั้งกบกันเฮ้ยทำไมกล้าหาญด่ากันแต่คือมันมาพร้อมกันปุ๊บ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 แต่เวลาพอตอโดนปั๊บ เฮ้ย ไม่มีใครช่วยพอตอสักคนนะ แต่คนที่ช่วยพอตอก็ต้องวิเคราะห์เป็นจุดๆเลยเป็นวิเคราะห์ว่าเฮ้ยลักษณะอย่างนี้มันไม่ถูกอันนี้มันไม่ถูกมันไม่ถูกใช่ไหมคะไหมคะการปกป้องไม่ใช่การด่าการปกป้องไม่ใช่การไปใส่ความกันใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาเห็นเลยเขาท้าเลยแล้วเขาดูเลยว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ที่ทุกคนหวังนักหวังหนาว่าจะมาปกป้องพอตอทำไมไม่ปกป้องพอตอ หรือถ้าปกป้องไปปุ๊บยอด sub และ FC จะหายใช่หรือไม่หรือกลัวอะไรหรือยังไงหรือกำลังตกอยู่ใต้อะไรใช่ไหมคะหรือกลัวแผลเปิดมันเปิดแผลอะไรนี้หรือเปล่า ถ้าเราถลำลึกเข้าไปเรื่อยๆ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 แล้วจะตันเอง นะถ้าเราเปิดใจของเราแล้วเราอยู่ถ้ายิ่งอยู่เข้าไปเยอะเยอะๆเยอะๆภายใต้นะคะถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าอุ้งเท้า <laughs> อุ้งเท้าของหมีแต่อาจจะไม่ใช่อุ้งเท้าของหมีก็ได้นะคะมันอาจจะอยู่ภายใต้อุ้งเท้าโดนอุ้งเท้าเขาอาจจะกดไว้นะคะกดไว้ถ้าเราไม่มีแผลเราจะเป็นอิสระแต่ถ้าเรามีแผลเมื่อไหร่เราจะไม่ใช่อิสระนะคะเราจะมาปลดแอกเราจะไม่เป็นตัวของตัวเองคนที่เป็นตัวของตัวเองก็คือสามารถที่จะวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ได้ในแนวที่ถูกก็ว่าถูกไม่ถูกก็ว่าไม่ถูกถูกไหมคะแต่บางอันเฮ้ยเราบอกว่าเรารัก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 เนี่ยข้างหน้าเรานี่โคตรรักเขาเลย แต่เวลาเขาโดน เราทำไมไม่ไปปกป้องเขากันถูกไหมคะ แต่ถ้าเราไปโฟกัสแต่ทำไมเวลาสาวจันโดนปุ๊บตอนแรกก็มาถือก็มากันเลยมาตรงนี้เลยเอามาสาวจันเลยตอนนี้สาวจันกำลังเป็นกระแสสาวจันกำลังเป็นกระแสเอาสาวจันมาเลยบางเรื่องผ่านไปเป็นปี ทำไมมาเพิ่งมาผุดอยู่ตอนนี้ ทำไมถึงมาเพิ่งผุดอยู่ตอนนี้ หรือใครอยู่แล้วคอยสะกิดอยู่หรือเปล่ากลัวอะไรกันหรือเปล่านะคะดังนั้นการที่จะอยู่กันตรงนี้นะคะสีเนี่ยอยู่มาทั้งหมด5ปีแล้วเนาะทุกคนเนาะ5ปีไม่ว่าสีจะอยู่กับช่องตัวเองหรืออยู่กับเพจต่างๆมามากมายไก่กองสีเห็นตัวตนและทุกสิ่งทุกอย่างว่าอันไหนใช่อันไหนกระจอกอันไหนน้ำลายอันไหนของจริงสีเห็นมาหมดแล้ว อันไหนกระจอกอันไหนของแท้อันไหนของปลอมฉันเลือกมาหมดแล้วนะคะทุกคนทีเนี้ย แน่นอนเวลามีการ discredit ขึ้นมาอย่างเรื่องตอนเนี้ยโอ้โหเรื่องอะไรกันจะเปิด2 O 2 A 2อะไรเนี่ยนะคะนั่นก็รอกันอยู่นะคะนี่ฉันก็รออยู่นะคะทีนี้นะคะทุกคนยูทูบเบอร์แต่ละคนแต่ละคนตอนนี้บางคนจริงไม่รู้ระบุว่าตัวคนไหนนะคะอาจจะเป็นน้อง น้องอะไรดีล่ะน้องครีมตัวนี้น้องครีมตัวนี้เนี่ยนะคะ อาจจะเกรงใจอาจจะกลัวอาจจะไม่ใช่ตัวตนของตัวเองเราจะไปตีใครเราจะไปช่วยใครเอ๊ะเราจะโดนไหมอ่ะแล้วเราจะโดนไหมเราจะโดนเปิดแผลไหมแผลของเรามันยิ่งเยอะๆอยู่ถ้าเราเปิดไปเราจะเป็นเหมือนอีสาวจันกั้งกบมันไหมเขาจะเปิดแผลขนาดอีสาวจันกั้งกบมันไม่มีแผลก็ต้องงัด Facebook มันออกมาเฮ้ยถ้าเราเจองั้นเอายังไงดีล่ะพวกเราอะไรเงี้ยอุ้ยขนาดพอตอของโดนเนี่ยเราก็ต้องอะไรคะเราก็ต้องไม่ช่วย อนิจจาวัตสังขารา สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะ ไม่ช่วยพตก่อนเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้พตเขาจะต้องต่อสู้คดีของเขานะ ชนะหรือแพ้เนี่ยพวกเราก็จะมาวิเคราะห์กันนะคะว่าทำไมเขาชนะหรือแพ้แต่ว่าคือพรุ่งนี้มันก็จะเป็นเรื่องของนัดไต่สวนมูลฟ้องนะคะทุกคนเป็นยังไม่ใช่นัดสืบเนาะเป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องคือทนายเขาก็จะไปเบิกนะคะทุกคนไปเรื่องของเบิกคำก็คือไปแสดงพยานหลักฐานนะแต่ข้อต่อสู้มีไหมข้อต่อสู้เยอะมากค่ะจะบอกให้เยอะมากนะเท่าที่คุยมาเนี่ยข้อต่อสู้เขาเยอะมากเพราะของพตเนี่ยมันมีช่องที่จะต่อสู้เยอะ นะช่องที่ต่อสู้เยอะแล้ว เหมือนประมาณว่าไอการต่อสู้ของพตเนี้ยนะคะมันเป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีใช่ไหมคะต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของเขาเมื่อถูกกล่าวหานะคะเมื่อถูกกล่าวหาว่าเราไปเรียกว่านะคะเมื่อถูกฟ้องนะคะว่าเป็นการถูกฟ้องใช่ไหมเป็นระบบไต่สวนใช่ไหมอันนี้เป็นการฟ้องตรงก็เป็นระบบไต่สวนดังนั้นพยานหลักฐานทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยเขาก็ต้องนำไปเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าสิ่งนั้นเขาทำเพื่ออะไรทำไมเขาพูดไปอย่างนั้นใช่ไหมคะมันก็มีลักษณะอย่างเช่นใช้สิทธิ์นะคะใช้สิทธิ์หรืออะไรก็ตามหรืออะไรเงี้ยคะนั่นเป็นรายละเอียดที่สีเชื่อว่าทนายของเขานะคะก็คงมีแนวทางพอสมควรนะคะเพราะว่าถ้าเขาสามารถที่จะไว้ใจทนายท่านนี้อุตส่าห์เอามาจากถึงต่างจังหวัดเอามาที่เนี่ยแสดงว่าเขาก็คงไว้ใจในผลงานของทนายท่านนี้อะค่ะเราก็ลองมาโชว์ผลงานของทนายท่านนี้นะคะทุกคนเพราะว่าในการตัดสินของเขาเนี่ยใช่ค่ะอันนี้คือเขาตัดสินใจของเขาแล้วว่าเขาจะต่อสู้ นะเขาจะต่อสู้ไม่ว่าจะด้วยคำพิพากษายังไงก็ตามคือเขาจะต่อสู้ด้วยตัวของเขาเองมันทำถูกแล้วค่ะทุกคนบางคนที่ถูกคดีหมิ่นประมาทนะคะทุกคนคือหมิ่นประมาทก็คือมันเป็นการกล่าวหาถูกไหมคะกล่าวหาว่าเราไปหมิ่นเขาเขาเกิดความเสียหายอย่างเงี้ยค่ะตัวของผู้ที่ถูกกล่าวหาก็มีสิทธิ์ในการที่จะบางคนหมิ่นจริงๆก็สารภาพไปเลยใช่ไหมคะว่ามันหลาก็สารภาพแต่บางคนเขาบอกเฮ้ยเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่อย่างนั้นเขาก็ต้องใช้สิทธิ์ของเขาในการต่อสู้นะคะแต่การใช้สิทธิ์ของเขาบางครั้งเขาโดนกระแสเยอะเหมือนกันคือช่วงนี้กระแสทุกคนต้องยอมรับเลยว่าช่วงนี้กระแสเป็นลักษณะของกระแสที่ใครทนได้ต้องทนใครทนไม่ได้ก็เขาเรียกว่าไงฮะอย่างเปลี่ยนตัวมีการเปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้ก็อาจจะมีนะคะทุกคนเปลี่ยนตัวก่อนนะคนนั้นยังไม่พอเปลี่ยนหรือบางทีอาจจะมาเหมือนเราเล่นเกมมาทีนึงเต็มไปหมดเลยก็มีนะคะทุกคนถ้านิ่งเป็นถ้าอยู่เป็นนะคะแล้วต่อสู้ทางด้านกฎหมายนั้นจะดีที่สุดดังนั้นลักษณะที่ยูทูบเบอร์หลายคนอาจจะยังไม่เป็นตัวของตัวเองตอนนี้อาจจะเป็นลักษณะพวกมากลากไปอาจจะกำลังเห็นว่านี่คือจังหวะที่ฉันจะต้องพิสูจน์ตัวเองฉันรออยู่ตรงนี้แล้วนะฉันอย่างนั้นนะแต่ตรงนี้นะคะบางคนอาจจะยอมเสียเพื่อนบางคนอาจจะไม่เอามิตรภาพบางคนอาจจะไม่เอาอะไรเลยแต่ฉันจำเป็นจะต้องทำอย่างนั้น ลองมองดูในใจว่าเราทำด้วยใจของตัวเองเราถูกอะไรเรากลัวแผลของเราเปิดไหมหรือเรามีแผลหรือเปล่าถ้าเราไม่มีแผลเราจะไม่มีความกลัวแต่ถ้าเรามีแผลเราอาจจะกลัวเปิดว่าเนี่ยขนาดอีหวีมันไม่มีแผลมันยังถูกเปิดขนาดนี้แล้วถ้ากูมีแผลเวอะหวาขนาดนั้นถ้ากูอ้าปากพูดอะไรผิดตัวออกไปทีนึงไม่ตามใจใครสักคนนึงรับรองกูเละตุ้มเป๊ะ และภูมิต้านทานทางโซเชียลก็ไม่มี บางคนนี่อาจจะซี่ไงแกบางคนนี่เครียดแล้วเครียดอีกคิ้วนี่ขมวดไม่รู้จะขมวดยังไงแล้วบางคนลูกตาก็เฮ้อนะหล่นไปแล้วนะคะสติก็ต้องมาแต่ลักษณะการจะเป็นอย่างเงี้ยจะอยู่ได้อีกประมาณ3เดือนทุกคนนะ3เดือนจะเป็นลักษณะนี้นะและ FC ก็จะมีความรู้สึกว่า3เดือนเนี้ยทำไมถึงต้องเป็น3เดือนทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา 3 เดือนนี้นะคะ มันจะเห็นอะไรมากไปกว่านี้อีกนะคะ และมันจะมีเรื่องของคดีความเนี่ยขึ้นมาอีก แล้วมันจะมีตัวที่โผล่ขึ้นมาอย่างชัดเจน ดิ้นชัดเจน ระนาวชัดเจน เก็บกดชัดเจน ออกมาอย่างชัดเจนอีกค่ะ ความชัดเจนมาอยู่ในนั้นเลยค่ะทุกคน แล้ว